ไปอยู่ไง ไปทำงานต่างประเทศไปทำงาน ถึงไง อ่าเดี๋ยวบอกให้ ครับ เอาไง อะไรเหรอ
อ๋อเรื่องที่
อ๋อถ้าท่าทีก็ท่าที ถ้าไม่เห็นด้วยก็ไม่เห็นด้วยทำไมล่ะไม่เห็นด้วยแล้วยังไงอ่ะ
พีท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 
อะไรไหมคะในที่ผ่านมาตรงนี้ค่ะ
เราไม่เห็นด้วยก็ไม่เห็นด้วยไม่มีที่ผมไม่เห็นด้วยผมเป็นเรื่องของประชามติผมไปทำประชามติมา เรื่องประชาชน จะมีผลอะไรครับก็ใครจะเคยมีก็มีผมคิดว่าผมมีประชาชนอยู่กับผมเยอะพอควรนะ และคนตรงกลางเนี่ย เชื่อเลยคุณจะเชื่อเขาหรือเชื่อผม
ท่านนายกคิดว่านักการเมืองที่ออกมาไม่เห็นด้วยตรงนี้เขากังวลในเรื่องอะไรคะ
ก็เขากังวลว่าเขาจะกลับมาทำเหมือนเดิมไม่ได้ไง ที่จะมีอิสระเสรีภาพทำทุกอย่างได้ทุกอย่างอย่างที่เขาต้องการทำกันไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีผมไม่ได้บอกเขาทำไม่ดีทั้งหมดนะ เขาก็จะทำทุกอย่างให้ได้อะเพราะเขาถือว่าเขามาจากประชาชนแล้วเขาถามผมถามว่าแล้วเขาเอาอำนาจที่ประชาชนให้เขามาเนี่ย ใช้ในทางที่มันถูกต้องหมดหรือเปล่าหมดไหม แล้ววันนี้การที่ผมทำเนี่ยผมทำเพื่ออะไรแล้วผมใช้กฎหมายเพื่ออะไรทำกฎหมายกับคนทำความผิดใช่ไหมหรือทำทำกฎหมายกับคนทั่วไป นะกับสื่ออะไรผมเคยลงโทษจริงๆจังไหมกับนักศึกษาเคยเอาติดคุกไหมยังไม่มีสักอย่างเลย แต่ตอนสมัยที่เขาอยู่กันเขาปล่อยปละละเลยทุกอันเนี่ยท่านเลือกเอาที่เขาจะเอาบ้านเมืองแบบไหน
มีสิทธิ์เรียก เรียกร้องให้ท่านนายกได้เปิดเผยออกมาก่อนที่ประชาชนเปิดเผยแนวทางถ้าประชามติไม่ผ่านนะคะ
จะเผยอะไร ก็ไม่ผ่านก็อำนาจอยู่ที่ฉันไงแล้ว
ท่านจะเปิดเผยก่อน
เข้าใจเขาอำนาจไหม เอออำนาจเขาก็จะเปิดไม่เปิดก็เรื่องของผม ทำไมอยากรู้กันนักหนาก็ให้ประชามติก็ประชามติไป
แต่จะมีทางออกแน่นอนใช่ไหมคะในการที่จะแก้ปัญหาตรงนั้น
มันอะไรที่ต้องทำมันต้องทำอ่ะ มันต้องทำทั้งหมดเลยนะ
ท่านใช้เตรียมรองรับว่าถ้าเขาจะไม่ลงเลือกตั้งแต่ถ้าเขา
ก็ดีที่ไม่ลงลงดีอย่าลงมาอีกนะไอ้คนที่พูดมาไม่ลงอย่าลงนะ
พรรคใหญ่ พรรคใหญ่ทั้งสองพรรค
ก็ไม่ต้องลงเดี๋ยวพรรคอื่นเขาลง
เพื่อไทยจับ มันไม่จบ ตรงนี้
ก็ลองดูที่ไม่จบก็ลองดูที่กฎหมายเขามีไว้ทำไม
ในข้อกฎหมายเราจะการ
กฎหมายเขามีไว้ทำอะไร ฮะ ออกทุกอย่างกฎหมายอยากสงบสุขแต่ไม่ไม่ปฏิบัติ คนดีอยู่ไม่ได้ผมถามจะออกทำไมกฎหมายไอ้แค่กฎหมายเล็กๆน้อยๆมันยังไม่ทำรัฐธรรมนูญจะไปคุมอะไรได้ เข้าใจยังเนี่ยเข้าใจยังสมองอะสติปัญญาเข้าใจยัง ให้คนเขาเข้าใจบ้างจะไม่ดูถูกเธอหรอกไม่ดูถูกใครทั้งสิ้น
ท่านนายก กังวลไหมคะว่าหลัง
ไม่กังวล
จะออกมาเคลื่อนไหวกันมากขึ้น
ก็เครื่องหมายก็โดนจับ ดูที่ว่าติดโดนจับติดคุกจะว่าไง ต่างประเทศผมก็บอกแล้วใครทำประเทศไทยเดี๋ยวผมเอ่ยชื่อหมดทุกประเทศ
แล้ววันนี้แต่ละพรรคสามารถตั้งโต๊ะแถลงข่าวในเรื่อง
ยังไม่ให้
อะไรตรงนี้
ก็ยังไม่ไม่ย่ามันยังพูดกันอยู่เลยอ่ะเธอก็เห็นอยู่ก็พูดทางเธอนี่ไง พูดมาเธอก็ขยายหมดอ่ะก็ไม่ต้องเปิดเวทีเปิดทำไม เปิดให้มันด่าขึ้นมากกว่าเดิมเหรอก็ไม่ได้ก็ผ่านสื่ออยู่แล้ว
หมายถึงแถลงข่าวตามพรรคอะไรอย่างนี้ก็ยัง
ไม่มี ไม่มีทำไม
ทำไม่ได้ใช่ไหมคะ
ทำไมเล่าทำได้ไม่ได้ถ้าทำไม่ได้แล้วจะทำไมถ้าไม่ทำแล้วจะทำไมอ่ะ
แต่ทุกวันนี้ก็ยังมีการแถลงข่าว
ก็แถลงอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวจะจับเอาไหมเล่า พอไม่จับก็บอกเดือดร้อนเนี่ยเนี่ยจะสั่งอยู่เนี่ยเอาไหม จับให้หมด
สามารถทำได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้
จับมาจับอ่ะ
อ้าวกฎหมายเขาเขียนไว้หรือเปล่าว่าถ้าทำให้ประชามติเสียหายอะไรเหล่านี้สิบปีอ่ะ นั่นโดนสิบปีหมด ไม่โดนวันนี้ก็โดนมาหน้าผมบอกไว้ก่อนนะ ใครเกี่ยวข้องทั้งหมดโดนด้วย
ครับ
การทำแบบนี้โดนหมด
สื่อไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
วันนี้โชว์ของใคร
ขอบคุณค่ะ
วันนี้โชว์ของใครอ่ะ